ในฐานะของคนที่ได้เรียนอะไรเกี่ยวกับการบินและอวกาศมาตลอด 4 ปีเนี่ย ก็บอกได้เลยว่า อีเวนต์ Cosmic Overture ในเกม Reverse 1999 เนี่ย ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยล่ะ ทำเอานึกถึงเรื่องทอมาช่วงสมัยเรียนเลย ช่างมันเถอะ แล้วก็หนึ่งในตัวละครที่ค่อนข้างจะโดดเด่นในอีเวนต์นี้เลยอย่าง Hissabeth เนี่ย ก็มีหลายเรื่องที่น่าสนใจเหมือนกันเกี่ยวข้องกับตัวของเธอเนี่ย นอกจากเรื่องที่ว่าเธอสวยอะนะ งั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ย เราก็มาดูข้อมูลที่เกี่ยวกับตัวเธอเลยดีกว่า Hissabeth หรือชื่อจริงซิวี่ดูบอย ชื่อ Hissabeth ที่เธอใช้เนี่ยจะเป็นชื่อ code name ที่ใช้ในสถาบันลาปาส โดย Hissabeth เนี่ยเธอเกิดในครอบครัวที่มีเชื้อสายของ Melusince ซึ่ง Melusince เนี่ยก็เป็นตัวละครในตำนานพื้นบ้านของยุโรป เป็นวิญญาณหญิงสาวที่อาศัยอยู่ในแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ก็แม่น้ำ มีลักษณะเป็นผู้หญิงที่มีช่วงล่างเป็นงูหรือปลา คล้ายกับนางเงือก บางครั้งเนี่ยก็อาจจะมีคนวาดรูปของ Melusince เนี่ยมีปีกหรือว่ามีสองหางบ้าง หรือก็มีทั้งสองอย่างเนี่ยผสมรวมกันเลย ตำนานของ Melusince เนี่ยก็มีความเกี่ยวข้องเป็นพิเศษกับพื้นที่ทางตอนเหนือและทางตะวันตกของฝรั่งเศส ลักเซมเบิร์ก และก็เยอรมัน เพราะว่าเป็นตำนานที่บ่งบอกถึงว่าราชวงศ์ของประเทศดังกล่าวเนี่ยสืบเชื้อสายมาจาก Melusince ตำนาน Melusince ฉบับวรรณกรรมที่มีชื่อเสียงมากที่สุดก็คือผลงานของชองดาลัส เขียนขึ้นในปีคศ 1393 โดยเรื่องราวเนี่ยเล่าถึงช่วงเวลาในยุคสมัยของสงครามครูเสด เอลินาส กษัตริย์ของอองบานี หรือชื่อเดิมของสกอตแลนด์เนี่ยได้ออกไปล่าสัตว์ในป่าเพื่อระบายความรู้สึกจากการจากไปของภรรยาของเขาพร้อมกับลูกชาย เอลินาสได้พบเข้ากับบ่อน้ำแห่งหนึ่ง และที่นั่นเขาก็ได้พบกับจิตวิญญาณแห่งบ่อน้ำนั้น ผู้มีความสง่างามนามว่าพิสติน่า ทั้งสองคนตกหลุมรักกัน และเมื่อเอลินาสขอพิสติน่าแต่งงาน เธอก็ตกลงแต่มีเงื่อนไขว่าเอลินาสเนี่ยจะต้องไม่ดูเธอในตอนที่คลอดบุตรหรืออาบน้ำให้ลูกๆ เอลินาสให้คำสัญญา เขากับพิสติน่าเนี่ยก็ได้แต่งงานกัน ต่อมาพิสติน่าก็ให้กำเนิดบุตรสาวแฝด3คนที่มีชื่อว่ามิลิเออร์ พาลาทีน และก็มิลูซีน เมื่อเอลินาเนี่ยทราบข่าวจากลูกชาย เขาจึงอดใจไม่ไหวและได้ไปทูลเธอคลอดบุตรจนผิดคำสัญญา ทำให้พิสติน่าเนี่ยโกรธและออกจากอาณาจักรไปพร้อมกับลูกสาวทั้ง3คนของเขา และก็ได้ย้ายไปอยู่ที่เกาะอวารอน พี่น้องฝาแฝดทั้ง3คนนั้นเติบโตในอวารอน และในวันเกิดครบรอบ 15 ปี เมลูซีลูกสาวคนโตก็ได้ถามกับแม่ของเธอไปว่าทำไมเธอและน้องสาวอีก2คนเนี่ยถึงได้ถูกพาตัวออกมาจากอาณาจักรอัลบานี เมื่อได้ยินคำตอบจากแม่ของเธอที่ว่าพ่อของเธอเนี่ยได้ผิดคำสัญญา เมลูซีนจึงได้วางแผนแก้แค้นพ่อของเธอร่วมกับน้องสาวอีก2คน พวกเธอทั้ง3คนใช้พลังวิเศษในการกักขังเอลินาสพร้อมกับทรัพย์สมบัติของเขาไว้ในภูเขาบันเดรอส พิซิน่าโกรธมากเมื่อรู้ว่าลูกสาวของตัวเองนั้นทำอะไรลงไป ถึงอารีนาจะผิดคำสัญญาแต่ก็ยังเป็นพ่อของพวกเธอ พิซิน่าจึงได้ลงโทษลูกสาวทั้ง3คนที่กักขังพ่อของตัวเอง โดยขังพาลันทีนไว้ในภูเขา ขังเมลิเออร์ไว้ในปราสาท และในประเทศ Melusince ผู้ที่เป็นต้นเหตุของเรื่องราวออกจากอวารอน พร้อมสาปให้เธอเนี่ยแปลงร่างเป็นงูสองหางตั้งแต่ช่วงเอวลงไปในทุกวันเสาร์ หากชายใดก็ตามที่แต่งงานกับ Melusince เขาจะต้องไม่พบกับเธอในทุกๆวันเสาร์ หากเขารักษาคำสาบานไว้ได้ Melusince จะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างสงบสุขกับเขา แต่ถ้าหากเขาผิดสัญญาแล้วก็ Melusince จะกลายร่างเป็นงูและปรากฏตัวต่อหน้าขุนนางในร่างมหึมา และใช้เวลา3วัน3คืนในการคร่ำครวญทุกครั้งที่ลูกหลานของเธอเสียชีวิต Melusince ได้ออกเดินทางมาจากอาณาจักรอวารอนและมาอาศัยอยู่ที่ฝรั่งเศส และในวันหนึ่งเขาเลมอนดินที่กำลังเศร้าโศกเสียใจที่เขาเนี่ยได้เผลอฆ่าคุณลุงของเขาโดยไม่ได้ตั้งใจ และก็ได้พบกับ Melusince โดยบังเอิญ Melusince ปลอบใจเลมอนดินจนเขาเนี่ยรู้สึกดีขึ้น และเขาก็ได้ขอเธอแต่งงาน เธอจึงตั้งเงื่อนไขเช่นเดียวกับที่แม่ของเธอเนี่ยได้สาปเธอเอาไว้ นั่นคือเขาจะต้องไม่พบเจอเธอในทุกๆวันเสาร์ และเป็นเวลามากกว่า 10 ปีที่เลมอนดินเนี่ยสามารถรักษาคำสัญญาไว้ได้ และ Melusince ก็ได้ให้กำเนิดบุตรชายและบุตรสาวมากมายแก่เขา อย่างไรก็ตามในที่สุดเลมอนดินก็ถูกครอบครัวยุยง และเขาก็เริ่มสงสัยในตัว Melusince ที่มักจะใช้เวลาช่วงวันเสาร์อยู่คนเดียวและไม่เคยไปโบสถ์สักครั้ง เขาแอบผิดคำสัญญาและได้ไปแอบดู Melusince ในห้อง ซึ่งเป็นจังหวะที่ Melusince เนี่ยกำลังอาบน้ำในร่างครึ่งคนครึ่งงู เขาเก็บความผิดนี้เอาไว้เป็นความลับ จนกระทั่งวันหนึ่งลูกชายทั้งสองคนของเขาเนี่ยก็ได้ฆ่ากันเอง ต่อหน้าของศาลเลมอนดินผู้โศกเศร้าก็ได้กล่าวโทษว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นความผิดของ Melusince และได้เรียกเธอว่านางงูพิษ จากนั้นเธอก็แปลงร่างเป็นมังกรและมอบแหวนวิเศษวงหนึ่งให้แก่เขาก่อนที่จะบินจากไป และก็ไม่เคยมีใครที่ได้พบกับเธออีกเลย เธอจะกลับมาเฉพาะตอนคืนเพื่อเลี้ยงดูลูกคนเล็กทั้งสองคนของเธอที่ยังเป็นทารกอยู่ ซึ่งตำนานนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับ Hissabeth เพราะว่ามันมีเล่าอยู่ในเนื้อเรื่องแบบตรงๆเลย นอกจากจะมีเชื้อสายของ Melusince แล้ว เธอยังสืบทอดความสามารถในการทำให้กลายเป็นหินจากครอบครัวมาอีกด้วย เธอเกิดมาพร้อมกับพี่น้องอีก 8 คน ซึ่ง Hissabeth เนี่ยเธอมีรูปร่างเป็นมนุษย์แค่คนเดียว ส่วนคนที่เหลือเนี่ยมีรูปร่างเป็นงูทั้งหมด โดยพี่น้องทั้ง 9 คนเนี่ยมีจิตสำนึกร่วมกัน และ Hissabeth ที่มีรูปร่างเป็นคนเพียงคนเดียวเนี่ยก็ต้องรับหน้าที่ในการทำงานทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นหาเงินดูแลร่างกายทำอาหารที่มีประโยชน์พักผ่อนให้เพียงพอ และเธอก็ยังเป็นคนเดียวในกลุ่มพี่น้องเนี่ยที่อยากจะออกไปสำรวจโลกภายนอก โดยในหมู่พี่น้องเองเนี่ยก็มีการจัดลำดับเช่นกัน โดยใช้ตัวเลขในการแบ่งแยกแต่ละคน โดยที่ตัวของ Hissabeth เนี่ยก็จะอยู่ในลำดับที่ 2 หรือ 2 แต่เธอก็ไม่ค่อยชอบให้เรียกชื่อนี้สักเท่าไหร่เพราะว่าเธอก็มีชื่อซีวีอยู่แล้ว โดยพี่น้องคนอื่นๆของเธอเนี่ยก็มีชื่อว่าแม็กซิม เซเมนทีน เฮเลเน่ อเลสซานเดร โมนิก ชันทัล เอสเทล ปีแอร์ ด้วยความที่ว่าทั้ง 9 คนนั้นเนี่ยมีความคิดและจิตสำนึกร่วมกัน รวมทั้งยังแชร์ความรู้สึกส่งผ่านกันด้วย ถ้าหากว่าคนใดคนหนึ่งเนี่ยรู้สึกเจ็บ อีก 8 คนเนี่ยก็จะรู้สึกเจ็บตามกันไปด้วย ทำให้ Hissabeth เนี่ยปวดหัวอยู่ไม่น้อยเหมือนกันในการจัดการกับความคิดต่างๆมากมายที่มาจากพี่น้องของเธอในทุกๆเช้า เสียงที่ดังอยู่ในหัวของเธอเนี่ยมันก็ดังกว่าเสียงเครื่องยนต์ของยานอวกาศซะอีก แต่ก็ใช่ว่ามีแค่เรื่องความคิดเท่านั้นเนี่ยที่ทำให้เธอปวดหัว ในบางครั้งพี่น้องของเธอบางคนก็แอบไปกินหนูทดลองในห้องวิจัย จนเธอเนี่ยต้องชดใช้ค่าเสียหายอยู่เรื่อยๆ Hissabeth ได้เข้ามาทำงานกับศูนย์วิจัยลาปาสโดยเธอนั้นทำงานวิจัยเกี่ยวกับอวกาศและดาราศาสตร์ ซึ่งสถานที่ที่เธอทำงานอยู่นั้นก็คือเพเซกคอสโมโดมที่อยู่ในประเทศรัสเซียแถบอาร์กติกเซอร์เคิล ซึ่งเป็นบริเวณที่ไม่ได้รับผลจากพายุ และพื้นที่ในบริเวณนั้นอากาศก็ค่อนข้างหนาวเย็นทำให้เหล่าพี่น้องที่เป็นงูของเธอ ซึ่งรู้กันดีว่าเป็นสัตว์เลือดเย็นนั้น ต้องคอยปรับอุณหภูมิของร่างกายให้เหมาะสมกับสภาพอากาศ บางตัวก็เลือกที่จะจำศีลแทน ซึ่ง Hissabeth เองก็สวมชุดที่ช่วยสร้างความอบอุ่นให้กับร่างกาย และคอยปรับอุณหภูมิให้เหมาะสมกับคนอื่นๆ ในปี 1968 เดือนเมษายน ในตอนที่ Hissabeth เนี่ยได้ย้ายเข้ามาที่ศูนย์วิจัยเพสเซเป็นครั้งแรกเพื่อทำงานวิจัยของเธอ เธอได้ร่วมงานทีมวิจัยที่มีสมาชิกอย่างเป็นทางการเนี่ย3คน และทีมผู้ช่วยเหลืออื่นๆ แต่ก็ไม่ได้มีระบุไว้ในเอกสาร ถ้าเอาจริงๆแล้วเนี่ยก็มีอยู่แค่ Hissabeth กับพอยเตอร์เท่านั้นที่เป็นตัวตั้งตัวตีในการทำวิจัยนี้ ซึ่งทุนสำหรับทำงานวิจัยของพวกเธอเนี่ยก็ค่อนข้างน้อย ถ้าเทียบกับงานวิจัยที่เธอต้องทำ นั่นจึงนำมาสู่เป้าหมายแรกของพวกเธอ นั่นคือการเขียนรายงานเกี่ยวกับงานวิจัยเพื่อขอทุนเพิ่มเติม ถึงแม้ว่าจะมีกันอยู่แค่2คนในตอนแรก แต่พวกเธอเนี่ยก็สามารถเข้าขากันและทำงานร่วมกันได้ไปอย่างดี ในวันแรกอะนะ ในการทำงานวิจัยทั่วไปเนี่ยก็จำเป็นจะต้องหาข้อมูลจากหลายๆแหล่งมาประกอบกัน และทางศูนย์วิจัยลาปาสเองก็มักจะมีเหล่านักวิชาการหรือนักวิจัยเนี่ยมาร่วมบรรยายเกี่ยวกับหัวข้อต่างๆอยู่แล้ว โดยปกติแล้วเราก็มักจะเลือกเข้าฟังหัวข้อบรรยายที่เราสนใจ หรืออาจจะมีประโยชน์กับงานวิจัยของเรา เราก็เลยไม่สามารถเข้าไปฟังหัวข้อบรรยายทุกอย่างได้ ซึ่งบางทีเนี่ยก็อาจจะพลาดอะไรที่มันสำคัญไป แต่สำหรับ Hissabeth แล้วเนี่ยเรื่องนั้นไม่เป็นปัญหาของเธอเลย เพราะว่าเธอยังมีพี่น้องอีก8ตัว ก็แค่ส่งพวกเขาเนี่ยไปแต่ละห้องของหัวข้อบรรยายแล้วก็เก็บข้อมูลมา ซึ่งเธอก็ได้เอาข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยมาแบ่งปันกับพอยเตอร์ ถึงแม้ว่าทั้งสองคนเนี่ยจะร่วมงานกันมาได้เป็นปีแล้ว แต่พอยเตอร์ก็ไม่รู้ว่าทำไม Hissabeth เนี่ยถึงได้สนใจที่จะทำงานวิจัยเรื่องนี้ Hissabeth เธอจึงได้เล่าว่าความจริงมันก็แค่ความสงสัยส่วนตัวของเธอ ย้อนกลับไปในตอนที่เธอยังเป็นเด็ก ในตอนก่อนที่พายุครั้งแรกจะมาถึง พ่อแม่ของเธอนั้นเป็นนักวิจัยของลาปาส และเธอก็คุ้นเคยกับข้อมูลจำนวนมหาศาลมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว เธอพูดได้ว่าชีวิตของเธอเนี่ยเต็มไปด้วยข้อมูลมากมายที่แล่นอยู่ในหัวตลอดเวลา พร้อมกับเสียงพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันระหว่างพี่น้อง ในตอนนั้นเธอชอบที่จะฟังข่าวเกี่ยวกับยาน Voyager 1 พร้อมกับมองท้องฟ้าในยามค่ำคืนพลางคิดสงสัยไปว่าพวกแสงระยิบระยับเหล่านั้นเนี่ยมันอยู่ห่างจากเธอมากแค่ไหน แล้วยาน Voyager 1 จะไปไกลได้สักแค่ไหนกัน จะมีใครพบแผ่นเสียงทองคำนั้นไหม เธอมีคำถามมากมายแต่ก็ยังไม่เคยได้รับคำตอบ และนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเธอถึงได้เลือกมาทำโปรเจกต์วิจัยนี้ และหลังจากทำงานวิจัยมาได้ปีกว่านั้น โปรเจกต์วิจัยของพวกเธอเนี่ยก็ถูกสั่งยุบ เนื่องจากว่าทางสถาบันลาปาต้องการตัดงบประมาณส่วนที่ไม่จำเป็นออกไป เพื่อนำทรัพยากรที่มีทั้งหมดเนี่ยมาบำรุงรักษาองค์กรหลังจากเกิดพายุ แน่นอนว่า Hissabeth รู้สึกไม่พอใจและโมโหมากๆ กับเหตุผลที่ว่าโปรเจกต์ของเธอเนี่ยไม่สำคัญพอ Hissabeth ก็เลยได้พูดไปว่าไม่สำคัญงั้นหรอ งานโปรเจกต์วิจัยเกี่ยวกับอวกาศมันสำคัญไม่เท่าอย่างอื่นหรือไง คิดว่าไอ้นวัตกรรมต่างๆมันเกิดขึ้นมาเองอย่างนั้นหรอ ถ้าไม่ได้งานวิจัยพวกนั้นเนี่ย ทุกวันนี้ก็คงไม่มีหรอกนะผักในซองบะหมี่นะ พอยเตอร์เองก็พยายามพูดให้ Hissabeth เนี่ยใจเย็นลงและค่อยๆคิด มาดามลูซี่ที่เป็นผู้นำสูงสุดของลาปาสเองเนี่ยก็รู้สึกไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้ แต่ว่าการศึกษาและหาข้อมูลเกี่ยวกับพายุเนี่ยมันก็สำคัญเหมือนกัน ดังนั้นเธอเลยได้ตั้งโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมาก็คือโปรเจกต์การส่งเครื่องสังเกตการณ์พร้อมกับคนควบคุมเนี่ยขึ้นไปยังอวกาศเพื่อเก็บข้อมูลเกี่ยวกับพายุ และก็ได้เชิญสุดยอดนักวิจัยจากศูนย์วิจัยเพซิก Hissabeth และพอยเตอร์ให้เข้าร่วมโปรเจกต์นี้ แต่โปรเจกต์นี้ก็มีความเสี่ยงมาก และบางทีเนี่ยพวกเธออาจจะตายได้ในภารกิจ ถึงอย่างนั้น Hissabeth เนี่ยก็ไม่ได้ลังเลเลยที่จะเข้าร่วมโปรเจกต์ ถึงแม้ว่ามันจะเสี่ยงแต่มันก็เป็นโอกาส และเธอก็รู้จักกับคนคนหนึ่งที่มีคุณสมบัติเหมาะสมในภารกิจนี้ ที่สามารถขึ้นไปยังอวกาศพร้อมกับเครื่องสังเกตการณ์ได้ นั่นคือเด็กสาวคนหนึ่งที่มีชื่อว่าคิปเพรินา และ Hissabeth ก็ได้ไปหาคิปเพรินาถึงที่เมืองเมอร์นี่เพื่อพูดคุยและชักชวนให้เธอเนี่ยเข้าร่วมโปรเจกต์นี้ นอกจากคิปเพรินาแล้วก็ยังมีคนอื่นๆที่ Hissabeth ชวนให้มาทำโปรเจกต์ร่วมกันอย่างวินซอง เนมเดย์หรือแม้กระทั่งไอ้จิ้งจกหางช้างก็ตาม เพราะเธอเห็นถึงศักยภาพของพวกเขาว่าจะสามารถนำโปรเจกต์นี้ไปสู่เป้าหมายได้ และเธอก็จำเป็นที่จะต้องใช้ทรัพยากรที่มีทั้งหมดในตอนนี้ที่มีจำกัด ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของหรือบุคคลก็ตาม เพราะช่วงเวลาในการดำเนินโปรเจกต์นั้นเหลือไม่มากแล้วก่อนที่พายุจะมาถึง และในช่วงเวลา 3 เดือนก่อนพายุ Hissabeth ก็ได้ออดิโอบันทึกเรื่องราวต่างๆของเธอตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา งานหลักของเธอในศูนย์วิจัยลาปานั้นคือการวิจัยและศึกษาพัฒนาแผ่นดิส teleport ให้สามารถส่งหรือเคลื่อนย้ายอุปกรณ์ต่างๆไปยังอวกาศได้ โดยเป้าหมายหลักนั้นคือการทำให้มันเนี่ยมีความเสถียรมากที่สุดปลอดภัย teleport ได้ไกลถึงอวกาศ และสามารถส่งสิ่งมีชีวิตไปได้ด้วย โปรเจกต์ก็สามารถดำเนินไปได้ด้วยดีจนกระทั่งการเปลี่ยนแปลงแนวทางของศูนย์วิจัยลาปาซึ่งทำให้โปรเจกต์ของเธอเนี่ยต้องยุบตัวลง แต่ก็มีข่าวดีที่ว่ามาดามลูซี่ต้องการจัดตั้งโปรเจกต์ที่จะส่งเครื่องเก็บข้อมูลไปยังอวกาศเพื่อศึกษาพายุ และก็ได้ดึงตัวของเธอเนี่ยเข้าร่วมโปรเจกต์นี้ ซึ่งปัญหาก็มีมากมายเกี่ยวกับโปรเจกต์ไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรบุคคล พลังงาน และระยะเวลาในการดำเนินโปรเจกต์ ซึ่งปัญหา2อย่างแรกนั้นก็ถูกแก้ไขได้โดยเพื่อนร่วมงานใหม่ที่เต็มไปด้วยความสามารถ ซึ่งแผนของโปรเจกต์นี้ก็คือ เราจะส่งนักบินอวกาศของเราเนี่ยไปยังจุดที่ต้องการทำการเปิดเครื่องบันทึกข้อมูลและติดต่อกับภาคพื้น พลัง arcane ของนักบินอวกาศของเราเนี่ยจะปกป้องตัวของเธอจากอันตรายต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้น จากนั้นก็ใช้แผ่นดิส teleport จากอวกาศ และเราก็เปิดเครื่องตัวรับจากภาคพื้น และพาเธอกลับมายังบ้าน และก็จบภารกิจ นั่นเป็นแผนการคร่าวๆ แต่ก็ยังมีปัญหามากมายที่จะต้องแก้ไขอีกเยอะ ในตอนนี้พวกเธอเนี่ยกำลังทำการเพิ่มระยะของการ teleport ซึ่งจากการทดสอบล่าสุดนั้นก็เล่นไม่เป็นท่าเลย การทดสอบในแต่ละครั้งนั้น Hissabeth เนี่ยต้องเป็นคนทดสอบมันด้วยตัวของเธอเอง เธอมักจะบอกว่าเครื่องมือที่เธอสร้างขึ้นเนี่ยจะให้คนอื่นเอาไปทดสอบได้ยังไง ซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะอันตราย ถ้าไม่ได้พลัง arcane ของคิปเลน่าช่วยเอาไว้แล้วก็ พวกเธอเนี่ยก็คงจะเจ็บหนักกว่านี้ แต่ถึงอย่างนั้นเนี่ย เธอก็เข้าออกศูนย์พักฟื้นเนี่ยเป็นว่าเล่น พอยเตอร์เองก็เป็นกังวลมากเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยของทุกคนในโปรเจกต์ เธอก็เลยอยากที่ให้ยุบโปรเจกต์นี้ลง เพราะมันเสี่ยงเกินไป มันเสี่ยงเกินกว่าที่จะรับได้ ซึ่ง Hissabeth เนี่ยก็ไม่เห็นด้วยอยู่แล้ว ยังไงการทดลองเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงอยู่เสมอนั่นแหละ แต่มันก็จริงอย่างที่พอยเตอร์บอก ถ้าพวกเธอเนี่ยเกิดตายขึ้นมาระหว่างโปรเจกต์ โปรเจกต์นี้ก็จะล่มไปด้วย ดังนั้นเธอจะได้บันทึกวิดีโอเกี่ยวกับงานโปรเจกต์พวกนี้ไว้ ถ้าหากว่าเธอเป็นอะไรขึ้นมา พอยเตอร์ก็ยังสามารถสานต่อโปรเจกต์นี้ได้ แต่พอยเตอร์ไม่ได้คิดอย่างนั้น ถึงวิดีโอมันจะบันทึกเรื่องราวของโปรเจกต์นี้ไว้ และสามารถนำข้อมูลพวกนี้ไปสานต่อได้ แต่มันไม่ได้บันทึกเรื่องราวของทุกคนไว้ ไม่ว่าจะเรื่องงานอดิเรกที่ชอบทำ รสชาติของอาหารที่ชอบ ทุกอย่างนั้นจะถูกลืมเลือนไป และก็ไม่มีใครเลยที่จำได้ว่า Hissabeth เนี่ยเคยมีตัวตนอยู่ในโปรเจกต์นี้ มีเพียงแค่เธอเท่านั้นที่จำได้ เธอไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้น เธอไม่อยากได้ส่งเพื่อนของเธอไปตายโดยสูญเปล่า และเธอก็ได้ขอลาออกจากโปรเจกต์นี้
I won't take it. And I won't submit this petition for you. I can't stand by and let you kill yourselves. I'm done. I quit.
ตั้งแต่ที่พอยเตอร์ลาออกไปต่างฝ่ายก็ต่างทำเป็นไม่สนใจ พยายามลืมเรื่องที่เกิดขึ้น งานของ Hissabeth นั้นก็ไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ เพราะเธอเนี่ยไม่ได้เก่งเรื่องการคำนวณเหมือนกับพอยเตอร์ เธอไม่สามารถหาตำแหน่งที่แม่นยำของแผ่นดิส teleport ในการกลับมายังโลกได้ แต่ก็ได้มีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้น และเธอเนี่ยก็มีไอเดียในการแก้ไขปัญหานั้นแล้ว 2 เดือนก่อนที่พายุจะมา Hissabeth เธอได้ทำการทดลองอีกครั้ง โดยในครั้งนี้นั้นเธอได้ใช้ทฤษฎีจากเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ เพื่อสร้าง disc teleport ที่สามารถระบุตำแหน่งได้อย่างแม่นยำ และในตอนที่เธอกำลังทำการทดสอบนั้น นอกจากทีมของเธอแล้วก็ยังมีคนอื่นๆเข้ามาดูการทดสอบด้วย ก็อย่างเช่นวินซอง อูริส และก็ลุดวิดที่เป็นตัวแทนของมาดามลูซี่ที่มาพร้อมกับเครื่องเก็บข้อมูล ที่จะถูกส่งออกไปทำในภารกิจนี้ ในตอนที่ทำการทดสอบเนี่ยก็มีปัญหาเล็กน้อยเหมือนกันตอนที่เปิดใช้งาน ตัวของแผ่น disc teleport เนี่ยค่อยๆสั่นแรงขึ้นเรื่อยๆ จนสั่นไปทั่วทั้งออฟฟิศ และตัวของ Hissabeth เนี่ยก็ได้ teleport ไปยังห้องประชุมที่ทั้ง3คนเนี่ยกำลังสังเกตการณ์อยู่
Hey, watch out!
You know, Hissabeth, there's gentler ways to make an entrance.
I can't hear you.
แต่ก็โชคดีที่ว่าวินซองเนี่ยสามารถจัดการกับปัญหาเฉพาะหน้านี้ได้ ดังนั้นทุกคนจึงปลอดภัย และการทดสอบ disc teleport นั้นเนี่ยก็ประสบความสำเร็จตามที่คาดไว้ และ 29 ชั่วโมงก่อนที่พายุจะเริ่มขึ้นในเมืองเมอร์นี่ ทางสถาบันก็จัดเตรียมคนและสถานที่พร้อมกับอพยพคนในเมืองเนี่ยเพื่อรับมือกับพายุที่กำลังจะใกล้เข้ามา พอยเตอร์เองก็เดินทางมาในภารกิจนี้ด้วย ในอีกฟากฝั่งหนึ่ง ทีมของ Hissabeth ก็ได้มาปิกนิกกันในเหมืองเก่า ตอนที่หิมะกำลังตกเพื่อมาดูแสงออโรรา ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่บรรยากาศที่ดีเท่าไหร่ในการออกมาข้างนอก แต่มันก็เป็นช่วงเวลาสุดท้ายก่อนที่พายุจะมาถึง สิ่งที่พวกเธอทำมาตลอดนั้นถือว่าเป็นการเดิมพันครั้งใหญ่ ซึ่งสิ่งที่อาจจะเสียไปในการเดิมพันครั้งใหญ่นี้นั้น ก็อาจจะมากเกินไปกว่าที่จะบรรยายได้ แต่หากว่ามันประสบความสำเร็จแล้วล่ะก็ และเราได้เรียนรู้อะไรมากขึ้นเกี่ยวกับพายุ สิ่งนั้นเนี่ยมันจะส่องประกายมากกว่าแสงออโรราซะอีก พวกเธอได้รับอนุญาตจากลุดวิกให้สามารถอยู่ที่นี่ต่อได้จนถึงช่วงเวลาสุดท้าย ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่บ้าบอและอันตรายมาก ในช่วงเวลานี้นั้น ทุกคนต่างผลัดกันเล่าเรื่องราวของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวในอดีต หรือเหตุผลที่ว่าทำไมถึงเข้าร่วมโปรเจกต์นี้ รวมถึงความรู้สึกต่างๆที่มี ว่าในตอนนี้นั้น ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรารู้จักเนี่ยกำลังจะหายไปกับพายุ และนี่มันก็เป็นเรื่องยากมากสำหรับคิปริน่าที่จะต้องยอมรับกับความเป็นจริงนี้ Hissabeth ก็เลยได้เล่าเรื่องของเธอ ในตอนที่ครอบครัวของเธอนั้นได้จากไป เธอแค่ขึ้นรถมาที่ลาปาส ตอนนั้นเธอรู้สึกว่าไม่มีเวลาให้คิดถึงเรื่องนี้ด้วยซ้ำ เรื่องที่พ่อแม่ของเธอได้จากไป เหมือนกับว่าเธอพลาดโอกาสที่จะยอมรับเรื่องนี้ แต่มันก็ไม่มีอะไรเลยที่เธอสามารถทำเพื่อเปลี่ยนแปลงมันได้ 3 เดือนถัดจากนั้น หลังจากที่พ่อแม่ของเธอจากไป เธอก็ได้หักปากกาของตัวเองที่กำลังจดบันทึกผลการวิจัย แล้วเธอก็เริ่มร้องไห้ เธอร้องไห้อยู่แบบนั้น 40 ชั่วโมงไม่หยุด เราไม่สามารถยอมรับความเจ็บปวดพวกนั้นได้หรอก ที่ทำได้ก็แค่วางความเจ็บปวดของตัวเองไว้ และหาอะไรทำสักอย่างไปเรื่อยๆ มันก็เหมือนกับการเอาเทปมาพันความเจ็บปวดพวกนั้นไว้ ทบกันไปทบกันมาหลายๆชั้น ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทำอยู่แบบนั้นจนกว่าจะลืมมัน มันเป็นวิธีการที่ Hissabeth เนี่ยใช้ และบางทีคิปริน่าก็อาจจะใช้วิธีนี้เพื่อลืมเรื่องพวกนี้ก็ได้ นอกจากที่พวกเธอจะมาดูแสงออโรราแล้ว แสงพวกนี้นั้นก็ยังสามารถเติมเต็มพลังงาน arcane ให้กับคิปริน่าได้ ทุกคนต่างก็หาโขดหินดีๆสักอันเนี่ยมาเป็นที่นั่งเพื่อดูแสงออโรรา ซึ่งอากาศมันก็ค่อนข้างหนาว Hissabeth ก็เลยดึงคิปริน่าเนี่ยเข้ามาซุกใกล้ๆเพื่อให้ความอบอุ่น ทั้งสองคนพูดคุยกันเรื่องเกี่ยวกับท้องฟ้า หมู่ดาว ภารกิจในวันพวกนี้ เรื่องในอดีต และเรื่องเกี่ยวกับความทรงจำที่อยู่ห่างไกลออกไป ก่อนที่เธอจะรู้ตัว คิปริน่าก็มีอาการง่วงนอนเล็กน้อย Hissabeth ก็เลยได้อุ้มเธอขึ้นมา และบอกว่าคงได้เวลาที่ต้องกลับไปแล้วล่ะ นักบินอวกาศของเราเนี่ยคงจะเหนื่อยน่าดู 14 ชั่วโมงก่อนที่พายุจะมาถึง พอยเตอร์ก็ได้เดินเข้าร้านอาหารแห่งหนึ่ง ที่เมื่อก่อนนั้นพวกเธอเนี่ยเคยได้มากินอาหารร่วมกันตอนที่ยังทำโปรเจกต์ด้วยกันอยู่ ในตอนนี้นั้นทางร้านอาหารเนี่ยไม่มีใครแล้ว เจ้าของร้านก็ได้ยกเครื่องดื่มอุ่นๆกับขนมปังขิงเนี่ยมาให้กับเธอ พร้อมบอกว่าวันนี้เนี่ยร้านของเขามีแค่เท่านี้ ของอื่นๆเนี่ยก็ได้แพ็คสำหรับการอพยพในวันพรุ่งนี้ไว้หมดแล้ว ซึ่งรสชาติของขนมปังขิงเนี่ยมันก็อร่อยมาก พอยเตอร์มองสำรวจไปรอบๆร้าน และสายตาของเธอเนี่ยก็สะดุดเข้ากับกระป๋องอาหาร freeze dry เจ้าของร้านก็เลยบอกว่า แม้ว่าจะอยู่ทางตอนเหนือที่หนาวเย็นเนี่ย แต่เราก็มีผักให้กินอยู่ตลอด เนื่องจากว่ามันเป็นของกินของนักบินอวกาศนะ คนในเมืองนี้เนี่ยก็ได้รับของกินอะไรแบบนี้มาเหมือนกัน ต้องขอบคุณนักวิจัยแหละนะ ที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ พอยเตอร์เนี่ย เธอก็ได้หยิบมันเปิดขึ้น มันเป็นมาม่าเปล่าที่ไม่มีซองผักอยู่ข้างใน เธอก็ได้นึกถึงช่วงเวลาที่เธอได้ทำโปรเจกต์นี้ร่วมกับ Hissabeth เกี่ยวกับเรื่องอาหาร freeze dry หรือเรื่องเกี่ยวกับอวกาศ พอยเตอร์เธอลุกขึ้นออกจากร้าน และดูเหมือนว่าเธอนั้นจะคิดอะไรได้บางอย่าง และได้มุ่งหน้าไปที่ไหนสักแห่งด้วยความเร่งรีบ 13 ชั่วโมงก่อนที่พายุจะมาถึง ทุกคนได้กลับมายังศูนย์วิจัยเพสเซกตรวจสอบสภาพความพร้อมของอุปกรณ์ทุกชิ้นก่อนที่ภารกิจจะเริ่มขึ้น Hissabeth เน้นย้ำกับทุกคนว่าให้รอบคอบ และเปิดเครื่องมือสื่อสารไว้ตลอดเวลา มันจะมีอะไรที่ผิดพลาดเกิดขึ้นไม่ได้ เธอเดินเข้าไปที่ห้องปฏิบัติการปล่อยตัวพร้อมด้วยอุปกรณ์ต่างๆ มีเรื่องที่ต้องทำมากมายก่อนที่ภารกิจส่งตัวจะเริ่มขึ้น และเวลาก็เหลือไม่มากแล้ว ขั้นตอนต่างๆในการจัดเตรียมความพร้อมนั้นค่อนข้างซับซ้อน Hissabeth คิดว่าบางทีพอยเตอร์เนี่ยก็อาจจะสามารถจัดการกับสิ่งพวกนี้ได้ดีกว่าเธอ เจ้างูตัวที่5เนี่ยก็เลยได้บอกว่าทีนี้เนี่ยก็กลับมาคิดถึงพอยเตอร์งั้นเหรอ หืม Hissabeth ก็เลยบอกไปว่าพูดอะไรก็พูดไปเถอะ เรื่องแค่นี้น่ะ ฉันก็ทำได้เหมือนกัน ตอนนี้พอยเตอร์น่ะก็คงอยู่ที่สำนักงานใหญ่แล้วมั้ง คงไม่สนใจเรื่องของพวกเราหรอก แต่ไม่ทันไรก็มีเสียงฝีเท้าที่เร่งรีบมาที่นี่ ฝีเท้านั้นฟังดูคุ้นหูมาก และเจ้าของฝีเท้านั้นก็ได้เดินเข้ามาในห้อง ก็จะเป็นใครไปได้ล่ะ นอกจากพอยเตอร์ เธอมาที่นี่เพราะรู้ว่าทีมของ Hissabeth เนี่ยจะไม่ยอมถอยจนถึงวินาทีสุดท้าย และเธอก็มีบางอย่างที่อยากจะพูดกับ Hissabeth แต่ Hissabeth ก็ได้พูดไปก่อนว่า ฉันเคยบอกไปแล้วไม่ใช่เหรอว่านักวิจัยน่ะต้องดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆนะ เธอเนี่ยน่าจะไปพักนะ ดูเหนื่อยน่าดู ฉันคงไม่มีเวลาว่างพอที่จะช่วยเธอทำอะไรหรอกในเวลานี้น่ะ เราต้องจบโปรเจกต์นี้ให้ได้ไม่ว่าอย่างไงก็ตาม แต่พอยเตอร์ก็ได้พูดสวนไปว่า ฉันมาที่นี่น่ะเพื่อจัดการเรื่องของเธอ และต้องทำให้แน่ใจว่าบันทึกของพวกเธอเนี่ยจะปลอดภัย และคอยดูว่าสิ่งที่พวกเธอทำลงไปนั้นมันจะคุ้มค่ากับชีวิตของพวกเธอ ก็อย่างที่เธอรู้ Hissabeth ถ้าเธอไม่รอด ฉันก็จะทำมันให้สำเร็จ และอ้างว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำเนี่ยเป็นของฉันคนเดียวไม่เกี่ยวกับเธอ ฉันจะตั้งชื่อโปรเจกต์นี้เป็นชื่อของฉันก็ได้ และฉันจะไม่เหลืออะไรไว้เลย จะไม่มีใครจดจำเธอ เป็นแค่ภาพประกอบเล็กๆ ไม่มีใครสนใจ ฉันพูดจริงๆนะ Hissabeth Hissabeth ก็เลยได้บอกไปว่า งั้นเหรอ เอาเป็นว่าอย่าลืมส่งข่าวมาบอกฉันล่ะผ่านกระดานผีถ้วยแก้วแล้วนะ และเมื่อได้ยินคำพูดนั้น มันก็เหมือนว่าทำให้พอยเตอร์เนี่ยพูดอะไรที่อยู่ในใจของเธอออกมา ฉันเบื่อกับตรรกะความคิดของเธอเต็มทีแล้ว Hissabeth ถ้าเธอยังคิดว่าผักในซองมาม่าเนี่ยยังมีความสำคัญมากขนาดนั้น แล้วเธอไม่คิดหรอว่าชีวิตของเธอน่ะ มันก็สำคัญกับฉันมากแค่ไหน ทำเหมือนกับว่าความตายของตัวเองน่ะ ไม่สำคัญกับคนอื่นเลย มันสำคัญนะกับคนที่ถูกทิ้งไว้เบื้องหลังน่ะ สีหน้าของ Hissabeth เปลี่ยนไป เหมือนว่าเธอจะเข้าใจในสิ่งที่พอยเตอร์พูด เธอได้ยื่นการ์ดข้อมูลที่บันทึกเรื่องราวต่างๆของโปรเจกต์นี้ให้กับพอยเตอร์ ตอนแรกเธอก็ไม่รู้ว่าจะส่งมันให้กับใครดี แต่ตอนนี้เธอก็ดีใจนะที่พอยเตอร์กลับมา แล้วก็เอาการ์ดนี้กลับไปด้วย แต่พอยเตอร์ก็ปฏิเสธ เธอบอกว่าเธอจะอยู่กับ Hissabeth ที่นี่ และสานต่อโปรเจกต์นี้ไปด้วยกันจนถึงที่สุด พอยเตอร์อาจจะไม่สามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างที่นอกเหนือจากโปรแกรมที่เธอถูกตั้งไว้ได้ แต่เธอก็มาอยู่ที่นี่ เธอไม่รู้หรอกว่าตัวของเธอเนี่ยมีมาตรวัดทางอารมณ์หรือเปล่า หรือมีการใส่ค่าอะไรแปลกๆลงไป แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยเธอยิ้มกว้างขึ้นสัก 0.35 องศาจะได้มั้ง ตัวของเธอนั้นไม่ได้เหมือนกับเหล่า Awaken ไปซะทั้งหมด เธอสามารถรับรู้สิ่งที่เรียกว่าชีวิตได้เช่นกัน Hissabeth เองก็อยากให้พอยเตอร์เนี่ยรู้ว่าตัวของพอยเตอร์เองก็สำคัญกับตัวของ Hissabeth เหมือนกัน พอได้เห็นสีหน้าของ Hissabeth ที่มองมาด้วยความสับสน ก็ดูเหมือนว่าพอยเตอร์เนี่ยก็ยิ้มกว้างขึ้นอีก มันเป็นความรู้สึกที่เบาบางที่เธอเนี่ยไม่ได้สัมผัสมันมานาน ก่อนที่ทั้งคู่จะแยกย้ายไปทำหน้าที่ของตัวเอง และก็ถึงวินาทีที่ภารกิจได้เริ่มขึ้น ยานอวกาศได้มุ่งหน้าขึ้นสู่ท้องฟ้าไปยังจุดหมายที่อยู่เบื้องบน ในระหว่างการเดินทางไปยังจุดหมาย ปัญหาด้านการสื่อสารก็มาเป็นอันดับแรก ทางด้านภาคพื้นนั้นไม่สามารถติดต่อกับคิปพลีนาได้ เนื่องจากมีสัญญาณรบกวนมากมาย ทุกคนก็พยายามแก้ปัญหากันอย่างเร่งด่วน และหลังจากผ่านเรื่องราวต่างๆนานามาในระหว่างทาง ตอนนี้คิปพลีนาเธอก็มายังถึงจุดหมายแล้ว เธอเฝ้ามองหมู่ดาวและอวกาศที่ดำมืด จุดเริ่มต้นของทุกชีวิต มีเพียงแค่เชือกเส้นเดียวเท่านั้นที่ผูกมัดเธอเอาไว้กับเครื่องบันทึก ป้องกันไม่ให้เธอเนี่ยล่องลอยไปในอวกาศที่กว้างใหญ่และไร้ที่สิ้นสุด และเธอก็ได้เริ่มดำเนินการทำตามภารกิจของเธอ และเมื่อถึงเวลาที่ต้องเดินทางกลับ สัญญาณการติดต่อทั้งหมดก็ถูกตัดขาด ทางสถานีภาคพื้นนั้นไม่สามารถติดต่อกับคิปพลีนาได้ Hissabeth จึงสั่งการให้เลิกความสนใจเกี่ยวกับการเก็บเรื่องข้อมูลสำรองทั้งหมด ให้มุ่งเน้นไปที่การเชื่อมต่อเป็นหลัก และเตรียมทุกอย่างให้พร้อม เธอจะใช้โปรแกรมในการดึงกลับในอีก 50 วินาที ซึ่งมันก็มีความเสี่ยงที่ว่าคิปลีน่าเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ในยานอวกาศในตอนนั้น และเธอเนี่ยอาจจะไม่สามารถกลับมายังโลกได้ แต่ Hissabeth ก็ยังคงยืนยันคำสั่งเดิมและเริ่มนับถอยหลังเวลาต่อไป คาถา teleport นั้นไม่สามารถใช้งานได้ในตอนที่เกิดพายุ ดังนั้นนี่จะเป็นโอกาสสุดท้าย และ Hissabeth ก็เชื่อมั่นในตัวของคิปลีน่าว่าเธอจะต้องทำได้ ทุกคนทำทุกอย่างอย่างเต็มที่เท่าที่ทำได้ หานชางบอกว่าถ้าเรารอดจากเรื่องนี้ไปได้ ทุกคนเนี่ยเอาไปเลยส่วนลดจากร้านค้าของเขาตลอดชีวิต ส่วนเนมเดย์ก็บอกว่าถ้าเขาตายไปเนี่ยก็ขอมีวันหยุดบ้างนะ และ Hissabeth ก็บอกว่าถ้าได้ค่าโอทีด้วยจะดีมากเลย และเมื่อถึงช่วงเวลาสุดท้ายคิปรีน่าก็ได้กลับมาถึงที่ศูนย์วิจัยได้อย่างปลอดภัยพร้อมกับทุกคนที่ได้ teleport มาด้วยกัน พร้อมกับข้อมูลจากภารกิจบนฟากฟ้า พวกเธอนั้นทำสำเร็จ เสียงปรบมือจากเหล่านักวิจัยคนอื่นๆในลาปานั้นดังกระหึ่มไปทั่วศูนย์วิจัย แสดงความยินดีกับพวกเธอในภารกิจครั้งนี้
DEC, negative 102 degrees, 05 minutes, 45.82 seconds.
The storm is here. Please take precautions. Repeat, the storm is here.
It's all here. They really did it. They did it!
ทีมของ Hissabeth ทุกคนเนี่ยก็ได้เข้ามารักษาตัวกันยังศูนย์พักฟื้น และก็ได้ย้อนผ่านพายุมายังปี 1977 หลังจากที่ทุกคนหายดีแล้วก็ได้มาร่วมฉลองกันในความสำเร็จของภารกิจ ซึ่ง Hissabeth เนี่ยเธอไม่ได้เข้าร่วมงานเลี้ยงเพราะเธอเนี่ยยังยุ่งอยู่ แต่ก็ยังส่งงูเนี่ยมาร่วมงานเลี้ยงด้วย บรรยากาศเต็มไปด้วยความสนุกสนานและทุกคนก็พูดคุยกันจนจบงาน ผู้คนในงานพูดคุยกันอย่างอบอุ่น ยินดีกับความก้าวหน้าและอนาคตที่กำลังรอพวกเธออยู่ และทั้งหมดที่เล่ามานั้นเป็นข้อมูลของตัวละคร Hissabeth นักวิจัยสาวผู้มีความมุ่งมั่นและความอยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับอวกาศ หวังว่าทุกคนคงจะชอบกัน คลิปในวันนี้ก็คงมีเพียงแค่เท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในวันที่พายุพัดผ่าน สวัสดีครับ